กันใช่ไหมครับนี่น้องเป็นไร
moment นี้มีอะไรอยากฝากบอกพี่แอฟบ้างคะ
ปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ก็คิดถึงเสมอ
นี่
สวัสดีค่ะ ทักทายทีมด้อมหม่ามี้แอฟทักษอรกัน ในวันจันทร์นะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันทำงาน ฝนตกไหมคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย วันนี้บ้านแอดฝนตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เหมือนจะมีลูกเห็บตกด้วยทุกคนพายุเข้านะคะ เป็นยังไงเมื่อวาน ตามเผือกกันแบบว่าเรื่องราว เกี่ยวกับ หม่ามี้แอฟทักษอรที่ทุกคนก็เห็นนะคะว่า มันก็มีข่าวมีอะไรโยงมาที่หม่ามี้เนาะ แต่เดี๋ยวยังไงเราค่อยคุยกันท้ายๆคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็แชร์กันไปแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไงนะคะหม่ามี้แอฟถึงถูกพาดพิง ว่าแต่วันนี้มาเติมความสุขกันดีกว่าหัวคลิปทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ คลิปของ ศึกสิบสองราศีนะคะทุกคน หนึ่งหนุ่มที่เป็นคู่จิ้นที่เป็น energy ดีๆให้กับหม่ามี้แอฟทักษอรนั่นก็คือน้องตี ตีธนพล ซึ่งสำหรับน้องตีเนี่ยน่าจะเป็นหนุ่มคู่จิ้นที่ แอดนะคะพูดถึงน้อยที่สุด จะไม่ค่อยพูดถึงบ่อยไม่ใช่ว่า ไม่เชียร์ไม่รักไม่ชอบน้องตีนะคะเพียงแต่ว่าแอดก็ยึดตาม เมนของแอดก็คือหม่ามี้แอฟทักษอรเนื่องจาก ถ้าจะพูดถึงหนุ่มๆที่เป็นคู่จิ้นของหม่ามี้แอฟทักษอรเนี่ยน้องตีน่าจะเป็นหนุ่มที่ เขาเรียกอะไร ได้เจอหม่ามี้แอฟทักษอรน้อยที่สุดอ่ะเออคนอื่นแบบว่าเขาก็มีผลงานคู่อย่างแอปต่ออย่างเงี้ยเขาก็มีละครคู่กันแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเจอกันในนอกรอบนนกุลก็เป็นคู่จิ้นที่มีละครคู่กันมีผลงานด้วยกันแล้วก็คบหากันในฐานะพี่สาวน้องสาวนอกรอบจนทุกวันนี้ก็ มีข่าวให้ได้เมาส์เมาส์กันว่าอาจจะเป็นหนึ่งหนุ่มที่กำลังคุยคุยกันอยู่ส่วนน้องตีน้องตีเองที่แอดมินพูดถึงน้องน้อยนะคะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าความเคลื่อนไหวระหว่างน้องกับหม่ามี้แอฟทักษอร ปีนึงเนี่ยจะมีอยู่แค่ครั้งสองครั้งเวลาที่น้องตีไปรายการสามแซ่บที่ได้เจอหม่ามี้แอฟทักษอรนะคะนอกนั้นความเคลื่อนไหวก็จะมีน้องตีไปรายการต่างๆไปงานอีเวนต์แล้วก็จะมีคนแซวเกี่ยวกับหม่ามี้แอฟทักษอรแล้วก็สอบถามน้องก็จะตอบว่า หม่ามี้แอฟเนี่ยคือคนที่น้องปลื้มแค่นั้นอย่างอื่นมันยังไม่มีเลยมันอาจจะมีบ้างที่ในวันเกิดมีการ happy birthday มีการแบบ น้องตีก็ส่งเค้กไปให้ส่งของขวัญให้หม่ามี้แอฟทักษอรหม่ามี้แอฟทักษอรก็ส่งของขวัญให้น้องนะคะแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนอกรอบเลยซึ่งทำไมแอดมินถึงพูดแบบนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องตีอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเอียงๆหรือเปล่าไม่ได้เอียงแอดก็ยึดตามคำสัมภาษณ์ของน้องตีนั่นไงทุกคน ก็ต้องบอกว่าตีเป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วก็พูดตรงๆ คือไม่ได้ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี รู้สึกว่าเขามีอะไรนอกรอบกับหม่ามีแอฟทักษอรเขาก็ให้เกียรติมากเลยนะ แอดฟังคำสั่งนะคะ ซึ่ง ซึ่งวันที่ตีเปิดกล้องเอ่อ เปิดกล้องละครแอดทำคลิปไปแล้ว นั่นตีก็ให้สัมภาษณ์ว่าปีนี้ทั้งปียังไม่ได้เจอหม่ามีแอฟทักษอรเลย แล้วก็อ้อนผู้จัดละครว่าใครที่สนใจนะ จะแบบจ้างงานคู่รับนะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ตีก็ไปรายการนี่แหละ สิบสอง ราศีศึก สิบสอง ราศีนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ อ่า เขาเรียกอะไรดวงนะคะ ราศีของน้องตีเนี่ย เป็นราศีคลั่งคลั่งรัก ซึ่งตีก็ตอบคำถามนะคะ พิธีกรไปว่า รักเหมือนมีแอฟทักษอรแบบบริสุทธิ์ โอ้โห ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ กรี๊ดกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเปิดฟังเสียงด้วยด้วยกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงน้องตีไปด้วยกันนะคะ ก็ เหมือน react react แหละทุกคน ช่วงนี้มันมีอะไรเครียดๆมาฟังอะไรแบบว่าฮิวใจดีกว่า
ชอบ
เออแต่ว่าอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วที่เราชอบเขาอ่ะก็คือแบบรักแบบบริสุทธิ์อ่ะก็คือแบบว่าเห็นเขาเห็นเขามีความสุขกับใครอะไรเงี้ยเราก็เราก็ happy อยู่แล้วอ่ะไม่ได้แบบว่าคาดหวังว่าเขาจะต้อง
กลัวโดนอุ้มหรือเปล่า
อะไรกับเรา แค่ว่าแค่ว่า เราพร้อมที่ support พี่เขาในฐานะที่เราชื่นชอบแล้วก็ปลื้มที่ที่เขาเป็นตัวเขาแบบนี้ครับ
แล้วก็พี่
เนี่ยค่ะทุกคน คือพอฟังแบบนี้แล้วตีเขาให้สัมภาษณ์แบบว่าได้ดีมากๆนะ ได้ตรงเลยว่าเขาชื่นชอบหม่ามีแอฟทักษอรในฐานะแฟนคลับ เอฟ ซี คนหนึ่งเป็นหญิงในดวงใจอ่ะ แต่ถ้ามันจะเปลี่ยนจาก แฟนคลับเป็นแฟนคลับได้หรือเปล่า มันก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ พอมีคนพอแบบ พิธีกรแซวต่อนะ น้องตีเขาก็ตอบดีมากทุกคน
ก็บอกว่าเออโอเคตีโอเคอ่ะ
โอโอเคอะไรครับ
แบบชอบตีเหมือนกัน
ชอบตีเหมือนกันอ่ะ
ก็ต้องถามว่าชอบแบบไหน ชอบแบบไหน
เอ้ย แล้วถ้าสมมติว่า
เรื่อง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 ก็เยอะเหมือนกันนะไอ้ตีเรื่องก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเขาแต่บอกว่าชอบก็ยังเรื่องเยอะอยู่
เพราะว่าเพราะเราก็หลายแบบเนาะครับ เอ้า คนเราชอบ คนเราชอบก็มีชอบหลายแบบ
ถูกต้อง
โอ้ย
เป็นเพื่อนคู่คิด เป็น
อ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้น
เพื่อนกันเป็นอะไรกันใช่ไหมครับพี่น้อง
moment นี้มี
เนี่ยทุกคนคำตอบที่น้องตีตอบเนี่ยแอดถือว่าในฐานะที่หม่ามีแอฟทักษอรเป็นเมนของแอดน้องตีตอบแบบให้เกียรติมากก็คือแบบไม่ได้ไปรวบรัดแบบคิดว่าแบบเฮ้ยพี่แอดชอบตัวเองแบบชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ถามตอบถ้าพี่แอฟตอบว่าชอบแล้วชอบแบบไหนล่ะครับเพราะว่าชอบมันมีหลายแบบชอบแบบพี่แบบน้องชอบแบบเพื่อนชอบแบบแฟนน้องตีน่ารักมาก อันนี้ตอบดีมากทุกคน แฟนคลับ เอฟ ซี แอปตีก็เชียร์กันต่อไป
อะไร
อะไรอยากฝากบอกพี่แอฟบ้างคะ
ปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ก็คิดถึงเสมอ
เนี่ยไงคะที่แอดบอกคือ ที่แอดทำคลิปกับน้องไม่เยอะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างน้องตีกับพี่แอฟน่ะมันยังแบบในส่วนตัวของแอดยังมองว่ามันยังไม่ถึงขั้นเป็นเพื่อน ตียังเป็นแฟนด้อมที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรมีความรู้สึกดีๆให้กับหม่ามี้แล้วก็หม่ามี้ก็รับทราบแล้วก็รับน้องตีเป็นน้องที่น่ารักแต่ส่วนตัวเขาไม่ได้เจอกันเลย คือหลายคนอาจจะบอกอุ้ยตีอาจจะโกหกเขาอาจจะแอบซุ่มคบเอ้ยเจอกันแอดเชื่อว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ หม่ามีแอฟทักษอรก็ตอบเหมือนน้องตีแล้วอันเนี้ยตีไม่สามารถโกหกได้ถ้าเจอกันบ้างเชื่อว่าตีต้องพูด แอดยึดตามคำตอบของน้องตีนะคะว่า ไม่ได้เจอกันนอกรอบแต่ น้องตีก็หยอดไปเรื่อยๆนะคะตีอายุยี่สิบเก้าแล้วนะน่ารักด้วย ส่วนจะสามารถแบบว่าเปลี่ยนจากแฟนคลับเป็นแฟนครับหรือเปล่าด้อมก็เชียร์กันไปนะคะอาจจะสิ้นสุดสิ้นสิ้นสุดทางแฟนคลับก็ได้ไปเป็นแฟนครับ โอเคค่ะ สำหรับละคร อะไรอีกล่ะโอ้ แอดจะพูดว่าคดีรักร้างนะคะก็เห็นแม่เป้ยเนี่ยเพิ่งจะลงไอ้ลงคลิปใน ไอ จี Story ไปนะคะ อ๋อไม่ใช่ ไอ จี Story แม่เป้ยนะคะลงคลิปเรียวใน ไอ จี ก็เลยหยิบมาให้เพื่อนๆดูนะคะ One Fitting โอ้พอเห็นพี่สันเห็นแม่เป้ยเห็นแม่แอนอลิชานะคะอยู่ด้วยกันแล้ว อยากจะดูละครละแล้วก็ เคมีของหมอมีแอฟทักษอรคือแอฟทักษอรนะคะทุกคนเหมือนที่เขาพูดไว้นะห่างหายไปไปจากการเล่นละครรับละครแปดปีกลับมาก็ไม่จมไม่หายไปกับเด็กรุ่นใหม่คือเด็กรุ่นใหม่คือเขาขึ้นมาเยอะมากแต่แอฟทักษอรก็ไม่จมไม่หายแล้วใดๆคือเคมีสาธารณะตอนแรกแอดว่าแบบเคมีแอปต่อนี่แบบสุดๆแล้วพอมาเจอเคมีแอปนนก็ทำใจแบบโอ้โหละลายนี่ มาค่ะเคมีแอปตรี ทนายความกับลูกความจะเป็นยังไงมาดูกันไม่จมไม่หายจริงๆเลยนะคะสำหรับแอฟทักษอรโอเคทุกคนความเคลื่อนไหวของหม่ามีวันนี้ยังเงียบๆอยู่นะคะหม่ามีก็หลังจากที่มีกระแสดราม่าหม่ามีก็ไม่ได้อะไรนะหม่ามีก็ลงรูปซึ่งหลายคนก็บอกแอฟทักษอรเคลื่อนไหวแล้วก็คือเป็นรูปที่แบบ หม่ามีถ่ายแฟชั่นคู่กับน้องแต้วนั่นแหละอ๋อถ้าใครอยากจะฟังว่าพี่แอนทองประสมกับ นักแสดงในแค้นนะคะเมาส์หม่ามีแอปยังไงไปดูนะคะตีท้ายครัวเนี่ยคลิปเขาลงมาแล้วก็จะมีช่วงที่แบบหม่ามีแอฟทักษอรโดนเมาส์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนพูดถึงกระแสแบบดราม่านิดๆหน่อยๆที่เมื่อวานนี้แหละอ่ะเหมือนที่แอดบอกนั่นแหละ ตอนที่เอาเอ่ยชื่อได้ใช่ไหมคะตอนที่คุณ คุณไต่เขาลงอ่ะ ไอ จี Story อ่ะมันเป็นเวลาแบบตีสองกว่าๆซึ่งที่บ้านแอดอ่ะมันแค่บ่ายโมงอ่ะแอดก็เห็นแต่ด้วยความที่เราไม่ได้คิดลึกคิดเยอะก็คิดว่ามันเป็นคำคมเฉยๆมาเอะใจก็ตอนที่เจ๊มอยร้อยแปดเอามาขยี้นี่แหละแบบเอ้า เอ๊ะหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานแอดก็พูดพูดไปแล้วนะคะว่าแอดไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้ฟันธงไม่ได้อะไรว่าอันนี้มันเป็นการแซะกันหรือมันเป็นการมือลั่นหรืออะไร ไม่สามารถที่จะแบบ อ่ะ ฟันธงได้อะซึ่งเจ๊มอยตัวเปิดตอนนี้ก็เป็นตัวปิดนะคะก็เพิ่งจะโพสต์ไปว่ารู้กันแล้วสินะเรื่องของแล้วก็ไอคอน Apple แล้วก็ไอคอนตัวกระต่ายแค่มือลั่นแล้วลบออกเพราะกลัวพวกเมิงเอาไปเป็นประเด็นเนี้ยแหละโอเคส่วนใครจะเชื่อว่า มือลั่นจริงหรือมือลั่นปลอมอันนี้ก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะทุกคน ซึ่งหลังจากที่คุณต่ายทำแบบนี้เหมือนลงไปแล้วแล้วก็ลบไปแล้วสุดท้ายนี่แหละทุกคนมันก็เป็นกระแสแล้วเป็นกระแสตีในวงกว้างนักข่าวสายบันเทิงหยิบจับมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็ตีข่าวยาวไป ถึงเรื่องแม้กระทั่งแบบว่า อย่างบันเทิงช่องแปดใช่ไหมคะแบบ เขาก็ขยี้ข่าวเกี่ยวกับวงการบันเทิงแบบตรงไปตรงมาแบบ พิธีกรสองท่านนี้ก็ใส่ความเป็นตัวเองอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะซึ่งแน่นอนนะคะ นักข่าว บันเทิงช่องแปดเนี่ย เขาก็พูดถึงประเด็นนี้แบบเจาะแล้วก็เคลียร์ทุกประเด็นเลย แม้กระทั่งเรื่องที่คุณทิมลงโพสต์ไปเที่ยวพัทยาแล้วต่อมาคุณต่ายก็ลงโพสต์ รูปแบบว่าทะเลแล้วก็เช็คอินที่พัทยาแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี คุณต่ายก็แบบดีใจมากแบบ ต่างก็ เชียร์บอกนี่ไงนี่ไงเห็นไหมคุณต่ายเขาไปด้วยกันกับพ่อคุณทิมคุณพิธาแล้วก็คุณต่ายเขาไปเที่ยวพัทยาด้วยกันแต่สุดท้ายแล้วคุณต่ายก็ต้องมาลบมาลบโพสต์ของตัวเองออกเพราะว่ามีคนเขาไปท้วงว่ารูปที่คุณต่ายเอามาน่ะก๊อปรูปของเขามาก็เนี่ยกลายเป็นประเด็นสุดท้ายแล้ว เห็นไหมคะนักข่าวเขาก็ติดต่อไปทางเจ้าของโรงแรม สอบถามทางนักข่าวช่องแปดก็บอกแล้วว่าสรุปแล้วคุณทิมไปกับน้องพี่พิมพ์นะคะไม่ได้มีคุณต่าย นี่แหละทุกคนสำหรับเรื่องนี้แอดก็อยากจะพูดว่าการที่เราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็เป็นคนที่คนสนใจมากๆเนาะไม่ว่าจากการกระทำหรือคำพูด ใดๆเนาะทำ มันต้องคิดก่อนทำจริงๆอ่ะพอทำออกไปแล้วสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราพูดมันกลับมาเป็นนายของเราอ่ะ ทีนี้พอเรามาบอกว่าไม่ใช่ฉันทำแบบนี้เพราะแบบนี้ โดยเฉพาะแบบมือลงมือลั่นอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็ไม่ค่อยเชื่อไง มันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมนะสำหรับแอดแล้วก็ ไม่ได้ ปล่อยผ่านทุกคนถือว่าเรื่องนี้เหมือนมีแอฟทักษอรไม่ว่าจะโดนแซะจริงหรือว่าแค่มือลั่นหมมีก็ถือว่าลอยลำนะคะอยู่แบบสวยๆทำงานถ่ายละครตอบคำถามเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับหมามีแอฟทักษอรแค่นี้ก็ทำให้หมามีเป็นที่รักของทุกคนแล้วใช่ไหมคะทุกคนโอเคเรื่องนี้เราก็ให้กำลังใจหมามีแอฟทักษอรเหมือนเดิมนะคะไม่ว่า อะไรจะเข้ามาแอดเชื่อว่าแอฟทักษอรมีสติ แล้วก็มีวุฒิภาวะที่จะรับมือทุกอย่าง ส่วนคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่บอกว่าอยากจะให้คุณทิมออกมาปกป้องหมามีแอฟทักษอรบ้างแอดว่าในฐานะของแอดที่มองเข้าไปนะคะแอดว่าสิ่งที่คุณทิมทำนี่ก็คือปกป้องหรือว่าให้เกียรติมากๆไม่ว่าจะเป็นการไปออกรายการโหนกระแสหรืออะไรที่คุณทิมพูดว่า อ่าให้แบบ และคุณแอฟพูดพูดยังไงก็ตามนั้นเลยนี่คือการให้เกียรติแล้วก็สองแอดเชื่อว่าคุณทิมชัดเจนมากๆนะคะสถานะของคุณทิมกับภรรยาเก่าเนี่ยชัดเจนทุกอย่างเลยไม่จำเป็นต้องออกมาพูดอะไรมากเลย แม้กระทั่งแบบการไปเที่ยวอ่ะที่เขาลงไอคอนเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ฝั่งภรรยาเก่าบอกว่าเขาไปด้วยกันคุณทิมก็ไม่ออกมาพูดอะไรแต่ก็คือเปลี่ยนไอคอนให้เป็นแค่คุณพ่อกับลูกสาวนะคือทุกคนทุกคนต้องเข้าใจคุณทิมนะคะคุณทิมมันพูดอะไรมากไม่ได้นะ เพราะว่าคุณทิมจะคล้ายๆเหมือนมีแอฟทักษอรคือเขาไม่อยาก ให้อ่าสิ่งที่เขาสัมภาษณ์ที่พูดถึงอดีตของเขาซึ่งเป็นแม่ของลูกเขาอ่ะมันจะอยู่ในอินเทอร์เน็ตตลอดไปแล้วลูกโตมาลูกเขาจะได้อ่านได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณทิมไม่ต้องพูดไม่ต้องมาออกปกป้องไม่ต้องอะไรแต่ว่าก็กระทำให้เห็นน่ะเออแล้วเขาก็สัมภาษณ์ชัดเจนเสมอว่าระหว่างเขากับภรรยาเก่าเนี่ยเป็น มีหน้าที่เป็นพ่อกับแม่ของลูกเท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้เป็นแล้วเขาก็บอกเสมอว่าเขาโสดเนาะแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วอะค่ะ เนาะ โอเคค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้เราแชร์กันแค่นี้แหละส่วนแฟนคลับ เอฟ ซี น้องตีก็ ลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่สองคนจะได้เจอกันน้องตีเปิดมาขนาดนี้แล้วว่าปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนี่เดือน เดือนหกเดือนเจ็ดแล้วนะคะมันครึ่งปีแล้วเดี๋ยวคิดว่าสามแซ่บก็น่าจะต้องมีเชิญน้องตีไปออกนี่แหละเพราะว่าเห็นถ่ายละครใหม่อยู่คงได้เจอกันนะคะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน